อือหือเอาโดนครับโอ้โห เหลโดนหมัดขวาครับโอ้โห ทีเด็ดจริงๆครับซอลินอู
เอาไว้ก่อนครับเลอิสเอาหมัดมาอีกแล้วครับซอลินอูจิ้มครับจิ้มครับเอายังขาปัดเอากอดไปก่อนครับกอดไปก่อนตีเข่าโอ้โห
เอาหมัดขวาครับหมัดขวาหมัดซ้ายครับพยายามจะกอดครับตอนนี้เลอิสต้องกอดครับซอลินอูก็พยายามจะซอยหมัดยิกยิกเลยนะครับซอยหมัดนะครับ
โอ้ยไหวไม่ไหวครับเอาตอนนี้มาเป็นพายุครับซอลินอูเอาย่ออีกแล้วย่ออีกแล้วต้อง
หมัดขวาขึ้นมาครับเอาเริ่มฝืนมาหรือยังเริ่มฝืนมาหรือยังหาคอก่อนครับหาคอต้องเอาตัวให้รอดก่อนครับเอาตัดลำตัว
เหมือนกันนะครับซอลินอูโดนเหมือนกันนะระทึกครับเอาจังหวะนี้ของซอลินอู
ขยับเข้าไปครับเนี่ยครับแยบซ้ายครับโอ้โหร้าย คารวะสักสิบจอกต่อสู้ยุคสมัยโบราณนะครับเอาโอ้ยพงศิริชักจะมันเขี้ยวนะครับพงศิริครับเอา วิญญาณในจันหนวดเขี้ยวเข้าสิงนะครับตอนนี้ขยับเข้าไปครับหมัดขวาโดน
มาเป็น จิ้มขวาอีกทีหนึ่ง โอ้โหกองเชียร์กองเชียร์ดังทั้งสองฝั่งครับบวกหมัดครับพงศิริครับเอาบวกคืนครับซอลินอูใครโดนใครใครโดนใคร
หมัดขวาครับเดียวไม่ได้ครับ ขยับเข้าไปนะครับซอลินอูเปิดเกมนะครับโอ้หมัดหนึ่งสองของซอลินอูครับ หมัดขวาคืนไปครับจากพงศิริหมัดขวาคืนมาครับซอลินอูเอาแลกหมัดกันเลยครับอัปเปอร์คัตขวาโยนหล่นเลยครับโอ้ยพยายามจะลุกขึ้นมาแล้วไม่ไหว
เจอ
สายดักเอาไว้ครับทางด้านของเสือ
แต่ว่ายังกัดฟันพยายามมีโต้อยู่โอ้ยแม่โดนลำตัว นี่ครับโดนนวดมาตั้งแต่ยกสองครับไหวไม่ไหวครับเซอร์ชิโอ้โหโคงโคงเคงครับตอนนี้เอา ยังไงดีเหมือนจะเหมือนจะไม่ไหวแต่ว่าเอาสุดท้าย